ตอนที่298สืบข่าวบนภูเขาหวางเยี่ยว เพื่อทำให้คำขอของเซียวจิงเฉินสำเร็จตามเวลาหลินหรวนได้ดำเนินการอย่างเต็มที่นางไม่กล้าล่าช้าแม้แต่น้อยยามราตรีวันที่สองหลังจากออกเดินทางนางก็มาถึงเขตยู่หลิน ประตูเมืองถูกปิดไปนานแล้ว ดังนั้นหลินหรวนจึงอ้อมกลับไปยังหมู่บ้านตระกูลหลิน เจ้าชานเตี้ยนกลับมาถึงบ้านด้วยความเหนื่อยเมื่อมาถึงคอกม้ามันจึงล้มตัวลงนอนทันใดทั้งยังหอบอย่างหนัก หลินหรวนรู้สึกปวดใจไม่น้อย ดังนั้นนางจึงรีบไปตักน้ำมาป้อนเจ้าชานเตี้ยนจากนั้นก็ใช้พลังวิเศษเร่งการเติบโตของต้นหญ้าแล้วนำมาป้อนเจ้าชานเตี้ยน เจ้าชานเตี้ยนเหนื่อยมากจริงๆเหนื่อยจนคร้านจะกินหญ้า หลินหรวนสัมผัสแผงคอเจ้าชานเตี้ยนเพื่อฟื้นฟูพลังของมันหลังจากนั้นไม่นานเจ้าชานเตี้ยนก็กลับมาเป็นปกติมันลุกขึ้นมาจากพื้นจากนั้นก็ใช้หัวใหญ่ๆของมันถูไถนางไปมาด้วยท่าทางใกล้ชิดสนิทสนม หลินหรวนก็เหนื่อยมากเช่นกันนางไม่มีเวลากินข้าวเลยด้วยซ้ำหลังจากทำความสะอาดร่างกายอย่างลวกๆแล้ว นางจึงล้มตัวลงนอนทันใด เช้าวันรุ่งขึ้นป้าโจมาให้อาหารสุนัขเหมือนทุกวันแต่พบว่าประตูถูกปิดจากด้านในเมื่อทราบว่าหลินหรวนกลับมาแล้ว นางจึงยืนเรียกอยู่หน้าประตูสองสามครา หลินหรวนพยายามลุกขึ้นจากเตียงเพื่อไปเปิดประตูให้ป้าโจ ป้าโจจ้องมองนางตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าไม่ได้พบเจ้าเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเหตุใดเจ้าถึงผอมเช่นนี้ไม่สบายตรงที่ใดหรือไม่ หลินหรวนยกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าของตนเองดูเหมือนว่านางจะน้ำหนักลดลงเล็กน้อย ดังนั้นจึงเผยรอยยิ้มออกมาพลางเอ่ยว่าท่านป้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าสบายดีเพียงแค่ช่วงนี้ข้าต้องจัดการเรื่องต่างๆมากมาย ดังนั้นข้าจึงเหนื่อยเล็กน้อย ป้าโจกังวลใจไม่น้อย ดังนั้นนางจึงเอื้อมมือไปแตะหน้าผากหลินหรวนแม้ว่าหลินหรวนจะไม่ได้ป่วยอย่างแท้จริงแต่นางก็ปวดใจไม่ได้อยู่ดีเจ้าไปล้างหน้าล้างตาสักหน่อยเถิดป้าจะทำอาหารอร่อยๆให้เจ้ากินเองเจ้าเด็กคนนี้นี่อายุก็เพียงเท่านี้กลับทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำบัดนี้เจ้ามีเงินทองมากมายมีบ่าวรับใช้จำนวนมาก ดังนั้นเจ้าอย่าฝืนตนเองไปเลยค่อยๆทำดีกว่า หลินหรวนอดรู้สึกอบอุ่นหัวใจไม่ได้เมื่อได้ยินเสียงบ่นของป้าโจ นางไม่ได้ยินเสียงจู้จี้แบบนี้มาหลายปีแล้ว มื้อเช้ามีอาหารหลายอย่างราวกับว่าป้าโจต้องการใช้อาหารมื้อนี้ชดเชยให้แก่นาง หลินหรวนก็หิวมากเช่นกันตลอดการเดินทางนางได้กินเพียงอาหารง่ายๆเมื่อกลับมาถึงบ้านเมื่อคืนนี้นางรู้สึกเหนื่อยเป็นอย่างมาก เหนื่อยจนไม่มีเรี่ยวแรงเอ่ยไหนเลยจะมีเรี่ยวแรงไปทำอาหาร เมื่อเห็นอาหารมากมายในตอนนี้ความอยากอาหารของหลินหรวนจึงถูกกระตุ้นขึ้นมาอีกครา ดังนั้นนางจึงลงมือกินอย่างตะกละตะกลาม เมื่อป้าโจเห็นดังนั้นจึงเป็นทุกข์มากยิ่งขึ้นหลินหรวนเพิ่งจะอายุ14ปีเท่านั้นนางต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวถือเป็นงานหนักอย่างแท้จริง หลินหรวนไม่ทราบว่าป้าโจกำลังคิดอันใดอยู่บัดนี้นางกำลังกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย จากนั้นก็บ้วนปากแล้วเดินออกไปจากบ้าน อาหรวน เจ้าจะไปที่ใดอีก หลินหรวนไม่ได้หันหลังกลับนางเดินไปพลางตอบป้าโจไปพลางท่านป้าข้ามีเรื่องต้องจัดการค่อนข้างเร่งรีบท่านช่วยดูแลบ้านแทนข้าที ป้าโจวิ่งตามนางออกมาข้างนอกแล้วเจ้าจะกลับมากินมื้อกลางวันหรือไม่ข้าจะได้ทำอาหารไว้รอเจ้า หลินรวนโบกมือไม่ล่ะ ป้าโจมองเงาหลังของนางพลางถอนหายใจยาวออกมา หลินรวนขึ้นไปบนภูเขานางเดินทางไปยังหุบเขาก่อนเพื่อตรวจสอบสถานการณ์นางไม่ได้ขึ้นมาบนภูเขาเกือบ10 วันแล้วเมื่อจงป๋อและคนอื่นๆเห็นนางเดินเข้ามา พวกเขาจึงวิ่งเข้ามาหานางและชี้นิ้วอย่างมีความสุข หลินหรวนไม่เข้าใจว่าพวกเขาต้องการจะสื่ออันใด ดังนั้นนางจึงจ้องมองพวกเขาด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า หลังจากที่ไม่ได้มาหลายวันใบหน้าของพวกเขาไม่เหลืองเหมือนขี้ผึ้งอีกต่อไปค่อยๆมีเลือดฝาดแต่งแต้มขึ้นมาดูมีชีวิตชีวากว่าแต่ก่อนไม่น้อย พวกเขาพาหลินหรวนไปชมผลงานในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเพราะพวกเขารู้สึกขอบคุณความใจดีที่หลินหรวนมีต่อพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงทำงานหนักมากขึ้นพวกเขาใช้เวลาบุกเบิกพื้นที่5 หมู่ภายในเวลาไม่กี่วันบัดนี้พื้นที่เหล่านั้นกลายเป็นแปลงผักทั้งหมดแล้ว หลินรวนอดเอ่ยออกมาไม่ได้หลังจากที่เห็นดังนั้นทุกท่านอย่าได้หักโหมจนเกินไปบัดนี้ผักยังมีเพียงพอ พวกเขาต่างก็ตะโกนอ้าๆทั้งยังโบกไม้โบกมือเพื่อเป็นการอธิบายว่าพวกเขาไม่ได้ลำบากเลยสักนิด หลินรวนเหมือนจะเข้าใจสิ่งที่พวกเขาสื่อดังนั้นนางจึงไม่โน้มน้าวพวกเขาอีกต่อไปหากพวกเขาเหนื่อยประเดี๋ยวก็คงจะพักกันเอง หลังจากออกมาจากหุบเขาหลินรวนก็มุ่งหน้าไปบนยอดเขา นางซ่อนตัวอยู่ที่เดิมเมื่อคราก่อนหลินรวนหยิบกระดาษและถ่านออกจากกระเป๋าแขนเสื้อจากนั้นก็ควบคุมนก 2-3 ตัวให้บินไปยังภูเขาฝั่งตรงข้าม ฝูงนกบินไปยังภูเขาฝั่งตรงข้ามตามคำสั่งของหลินหรวนพวกมันบินวนไปมาหลินหรวนใช้พวกมันในการสำรวจเส้นทางทั้งหมดในภูเขาและตำแหน่งของทหารรักษาการบนกระดาษนางตรวจสอบอย่างรอบคอบหลายคราก่อนจะม้วนกระดาษเก็บอย่างระมัดระวัง บัดนี้ท้องนภามืดแล้ว ทว่าหลินหรวนไม่ได้ลงไปจากภูเขานางจับกระต่ายได้หนึ่งตัวแล้วจุดไฟย่างกินอยู่อีกฝากของภูเขา ช่วงกลางดึกหลินหรวนควบคุมนกเค้าแมวไปตรวจสอบที่ปากถ้ำเหมือนคราก่อน จากนั้นก็ควบคุมแมลงเม่าเข้าไปทำภารกิจในถ้ำหนูสายตาไม่ค่อยดีและปีนป่ายสูงมากไม่ได้ทั้งยังถูกพบเห็นได้ง่าย ทว่าแมลงเม่านั้นแตกต่างออกไปลำตัวของมันเล็กเป็นอย่างมากในสายตามนุษย์แมลงชนิดนี้ไม่มีอันตรายใดสามารถลอบเข้าไปได้ทุกที่พวกมันสามารถบินด้วยปีกและมีสายตาที่แหลมคมยิ่งไปกว่านั้นแมลงเหล่านี้ในถ้ำมีค่อนข้างมาก แม้ว่าจะบินไปใกล้ตะเกียงน้ำมันและคบเพลิงก็ไม่เป็นที่สะดุดตา หลังจากที่ใช้พลังควบคุมแมลงเม่าได้สำเร็จหลินรวนจึงปล่อยนกเค้าแมวให้กลายเป็นอิสระแล้วตามแมลงเม่าเข้าไปในถ้ำครั้งล่าสุดนางใช้หนูเข้าไปสอดแนมซึ่งไร้ประโยชน์เป็นอย่างมากมันถูกค้นพบหลังจากเข้าไปในถ้ำได้ไม่นานและไม่สามารถเห็นภาพรวมได้เลยด้วยซ้ำครั้งนี้หลินรวนค่อยๆบังคับแมลงเม่าให้บินเข้าไปในถ้ำนางเห็นสภาพแวดล้อมภายในได้อย่างชัดเจน เมื่อเข้าไปถึงห้องโถงจะมีทางแยกไปอีกหลายทางซึ่งแต่ละทางมีห้องหินหลายห้องและแต่ละห้องมีเตียงหิน10 เตียงด้วยกัน หลินรวนค่อยๆสำรวจไปเรื่อยๆนางพบว่ามีห้องหินมากกว่า100ห้องใน4ทางเดินโถงทางเดินดูเหมือนจะคดเคี้ยวทว่าแท้จริงแล้วมันเชื่อมต่อกัน ห้องหินเหล่านี้เต็มไปด้วยคนหลายพันคนในชุดดำ แต่หลินรวนรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไปในห้องหินเหล่านี้ ครั้งที่แล้วนางยังเห็นหัวหน้าของพวกมันอยู่ทว่าบัดนี้พวกมันไม่ได้อยู่ในห้องหินเหล่านี้ แต่เมื่อลองมาคิดดูดีๆแล้วไม่มีทางที่หัวหน้าจะไปรวมกลุ่มกับผู้ใต้บังคับบัญชาและในถ้ำแห่งนี้ไม่มีห้องหินที่มีเตียงเดียว นั่นหมายความว่าในภูเขาแห่งนี้ยังมีที่อื่นอยู่อีก ทว่าก่อนหน้านี้ตอนที่นางใช้นกสำรวจภูเขาหวังเยี่ยวนางไม่ได้พบบ้านหรือถ้ำอื่นๆอีก แล้วคนเหล่านั้นไปอาศัยอยู่ที่ใดกันหรือพวกเขามีถ้ำที่คล้ายกันบนภูเขาลูกอื่นนอกเหนือจากภูเขาหวังเยี่ยว หลินรวนไม่กล้าที่จะประมาท ดังนั้นนางจึงวางแผนคิดหาหนทาง หลินรวนดึงพลังกลับมาจากแมลงเม่าจากนั้นก็ลืมตาขึ้นพบว่าเป็นยามเช้าแล้ว ราตรีนั้นบนยอดเขาหนาวเย็นเป็นอย่างมากแต่หลินรวนกลับไม่รู้สึกหนาวเลยสักนิดเพราะว่าต้าหูขึ้นมาหานางช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้จากนั้นมันก็นอนอยู่ข้างหลังของนางเพื่อให้นางได้พิงท้องอันอ่อนนุ่มของมัน ดังนั้นหลินรวนจึงไม่รู้สึกหนาวเลยสักนิด